สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านใน อี พี ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า กันแล้วนะคะ พี่ๆทุกท่าน
วันนี้นะคะมีพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆเลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นนะคะ วันนี้หมายเลขสองค่ะ ท่านใดสนใจหมายเลขสองแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้ก็เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ ชุดกรรมการค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด สาม องค์ด้วยกันนะคะ วันนี้ปล่อยแบ่งปันให้ราคาถูกๆเลยนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ หรือท่านใดนะคะจะสนใจนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขเจ็ดเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้ก็เป็นเหรียญกระสาบนะคะพี่ๆเหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะคะ เหรียญราชการที่เก้ารอเก้านั่นเองนะคะ ท่านใดสายเก็บสะสมเหรียญไม่พลาดนะคะ เหรียญที่ระลึกของท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ กติกาง่ายๆเลยนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขค่ะ หรือท่านใดจะสนใจหมายเลขที่สิบสี่นะคะ หลวงปู่เอี่ยม สิบห้า หลวงพ่อทวดนะคะนี่ค่ะ สิบหก สิบเจ็ด นะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปนะคะ น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลขหนึ่งเลยนะคะพี่รายการที่หนึ่งรายการนี้นะคะ เป็นเขี้ยวเสือของหลวงพ่อปานวัดคลองด่านค่ะพี่เขี้ยวตัวยาวเลยนะคะ พี่ๆดูค่ะนี่ค่ะตัวยาวมากๆเลยนะคะ เขี้ยวยาวค่ะที่สำคัญนะคะ ตรงเขี้ยวตรงนี้นะคะ มาพร้อมขดลวดแบบโบราณนะคะพี่รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะพี่ๆเห็นไหมคะรอยจานตรงตัวเขี้ยวนี้นะคะ งามมากๆค่ะเขี้ยวเขี้ยวก็โค้งยาวมากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้พิเศษรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ปล่อยเลยนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานวัดคลองด่านท่านใดนะคะ สายเครื่องรางสายวัตถุมงคลไม่พลาดนะคะ ปล่อยเลย สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ มากันต่อค่ะที่รายการที่สองนะคะ เป็นของหลวงพ่อกวยชุตินุทโรนะคะ วัดโคสิตารามท่านดูนะคะ มีตราปั๊มนะคะเนี่ยชุดกรรมการนะคะ จังหวัดชัยนาทค่ะ ท่านจะได้รับทั้งหมดสามองค์นะคะ มีแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ รูปเหมือนนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ แล้วก็พระขุนแผนของหลวงพ่อกวยเช่นกันนะคะนี่ค่ะ เนื้อหามวลสารดีนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะพี่เก็บได้เก็บนะคะ เก็บเป็นชุดแบบนี้เลยนะคะ ท่านได้รับชุดนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ไม่รอช้า สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ วันนี้ อี พี พิเศษนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ พี่ๆท่านใดเข้ามารับชมถือว่ามีบุญบารมีมากๆค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ งานผูกพัทธสีมาวัดโคสิตารามนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อกวยท่านค่ะ แล้วก็แหวกมาหลวงพ่อกวยชุดนี้นะคะสามองค์แบบนี้ค่ะพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ น้องเอาเพียงแค่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ให้พี่ๆได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ สายท่านใดสายหลวงพ่อกวยต้องไม่พลาดค่ะ มากันต่อเลยนะคะ ที่หมายเลขสามรายการนี้ค่ะพี่ๆเป็นเลทนะคะของหลวงพ่อเพียรนะคะพี่ๆเลทของหลวงพ่อเพียรนะคะ นี่ค่ะ จังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นวัดเกริ่นกฐินนะคะลพบุรีค่ะ รวยทันใจนะคะ ท่านใดรับวันนี้ปล่อยให้พิเศษเลยนะคะ เลทหลวงพ่อเพียรนะคะ เป็นเนื้อลงยาค่ะพี่ดูนะคะ ลงยาสีแดงสีน้ำเงินงดงามมากๆเลยนะคะ ตรงหัวเลทนะคะ ก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อเพียรนะคะ ท่านใดรับปล่อยให้เลยสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะ พี่เลทหลวงพ่อเพียรนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันค่ะ ค่ะ วัดเกริ่นกฐินลพบุรีนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นรวยทันใจชื่อรุ่นดีนะคะ พี่หลวงพ่อเพียรรุ่นรวยทันใจนะคะนี่ค่ะถุงเงินถุงทองนะคะ เป็นเลทนะคะ ขออนุญาตนะคะพี่ๆนี่ค่ะ พี่ๆสามารถสวมใส่กันได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีตะขอให้นะคะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ มารับไปได้เลยนะคะ จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสี่รายการนี้ค่ะ เป็นเหรียญพระหูรมานนะคะพี่ๆอธิษฐานจิตด้วยหลวงปู่ศิราสิริจันโทเป็นเหรียญที่มากมีประสบการณ์นะคะ จากสนามรบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อชนวนมวลสารค่ะพี่ๆหมายเลขโค้ดนะคะหนึ่งสามศูนย์นะคะ ต่อโค้ดทพจุดสองด้านขวามือนะคะ ตัวหนุมานตัวใหญ่ค่ะ ลายเส้นคมลายเส้นลึกเลยนะคะพี่ท่านใดรับนะคะ ท่านใดศรัทธาเหรียญพหุรมานะคะ วันนี้ปล่อยให้พิเศษเลยนะคะ ให้ท่านได้มีเก็บกันนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะ พี่ๆมารับไปได้เลยนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะนี่ค่ะ พี่น้องประชาชนชาวไทยที่สนใจศรัทธานะคะเหรียญพระหุรมานด้านหลังนะคะ ประกอบไปด้วยสองยันนะคะ ยันพุทโธอรหังและยันพหุรมานนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เป็นรุ่นมากมีประสบการณ์นะคะ จากสนามรบชายแดนนะคะพี่ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะ หากท่านใดนะคะ สนใจศรัทธานะคะ เหรียญสวยมากๆเลยนะพี่ พร้อมกล่องเดิมๆค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขห้าค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญพหุรมานเช่นการอธิษฐานจิตนะคะ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อทองแดงรมรุ้งนะคะพี่ๆท่านใดสนใจเนื้อไหนนะคะ เนื้อทองแดงจะต่อโค้ดทพจุดสองด้านซ้ายมือนะพี่ตัวหนุมานตัวใหญ่ตัวชัดนะคะ ลายเส้นคมค่ะ เหรียญงดงามเลยนะคะพี่ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บถือว่าพลาดนะคะ ปล่อยให้เลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันท่านใดได้ไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เหลือไม่มากแล้วนะคะ พี่หากันยากแล้วนะคะ ควรมีเก็บไว้ในอนาคตราคาไปไกลหายากกันแน่นอนค่ะ เหรียญพหุรมานะคะ แบ่งปันเหรียญละสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะพี่ มากันต่อค่ะที่หมายเลขหกค่ะ รายการนี้นะคะ ขออนุญาตปล่อยให้เลยนะคะ พี่ๆจะได้รับนะคะเหรียญหลวงพ่อแดงเนื้อทองแดงรมดำและกรอบรูปเก่านะคะ ของหลวงพ่อแดงค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังมียันอักขระนะคะ คู่นี้พี่ๆท่านใดรับปล่อยให้เลยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะเหรียญพ่อแดงพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงนะคะ เนื้อทองแดงรมดำค่ะ อายุท่านนะคะแปดสิบสองปีค่ะ เป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สามนะคะท่านหน้าเหรียญท่านนะคะ งามมากๆเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นเนื้อองค์พระท่านชัดค่ะนี่ค่ะ ท่านจะได้รับพร้อมกรอบรูปไปด้วยนะคะ ด้านหลังก็มียันของหลวงพ่อแดงค่ะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังกันนะคะพี่ ท่านใดสายหลวงพ่อแดงนะคะ วันนี้นะคะอยากให้มารับชมพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดมือนะคะนี่ค่ะ พี่ๆได้รับไปสองชิ้นเลยนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ ท่านใดศรัทธาหลวงพ่อแดงวันนี้นะคะ ปล่อยแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ราชการที่เก้านะคะพี่เหรียญกระสาบนะคะ เหรียญที่ระลึกค่ะนี่ค่ะ ท่านใดสายเก็บเหรียญนะคะ สะสมที่ระลึกองค์นี้นะคะ ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ ปล่อยให้เลยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะพี่เหรียญที่ระลึกสำหรับชาวเขาด้านหลังก็จะมีหมายเลขโค้ดเป็นแผนที่ธงชาติไทยนะคะพี่ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขแปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะจัมโบ้ของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีองค์นี้เป็นเนื้อผงเกสรนะคะพี่เนื้อองค์พระจะออกสีเหลืองนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้าท่านชัดค่ะ เป็นจัมโบ้รุ่นที่สองเนื้อผงเกสรนะคะ มาพร้อมเลี่ยมค่ะ ปล่อยเลยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ด้านหลังเป็นหลังยันดวงตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ท่านใดสายหลวงปู่โตองค์นี้นะคะ ได้รับไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆค่ะพี่ พร้อมเลี่ยมเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นเนื้อผงเกสรนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขเก้าค่ะ รายการนี้นะคะขอปล่อยเลยนะคะ พี่ๆมาพร้อมถุงแดงนะคะ เป็นกระหลัดเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ เป็นกระหลัดเหรียญกรมหลวงพ่อกวยมาทั้งหมดสามเหรียญด้วยกันนะคะ ได้เก็บมานะคะ พี่เก็บสะสมมานะคะ รายการนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเหรียญเนื้อกระไหลเงิน และเหรียญเนื้อกระไหลทองนะคะ พี่ๆท่านใดรับนะคะ มาพร้อมกระหลัดถุงแบบนี้เลยนะคะ ปล่อยให้เลยนะคะสามเหรียญนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่นี่ค่ะถุงแดงมาพร้อมเข็มกลัดเหรียญหลวงพ่อกวยสามเหรียญนะคะด้านหลังนะคะพี่เป็นเหรียญปีสองห้าศูนย์สี่นะคะรุ่นแรกค่ะด้านหลังรอยจานยันอักขระท่านเต็มนะคะวันนี้ให้พิเศษให้เลยนะคะให้ทันกันนะคะพี่ท่านใดไวได้ของดีกลับบ้านไปแน่นอนค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะได้รับทั้งหมดสามเหรียญค่ะหมายเลขเก้านะคะต่อมาค่ะมากันที่หมายเลขสิบค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำค่ะเหรียญพ่อจงนะคะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะรายการนี้นะคะท่านใดรับเหรียญพ่อจงรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะสี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเอ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อเงินบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะพี่รูปหล่อรอยองค์ท่านนะคะทองเหลืองงดงามค่ะนี่ค่ะพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะคะมาพร้อมเลี่ยมปล่อยให้เลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะวันนี้ อี พี พิเศษนะคะพี่ๆปล่อยแบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะสี่ร้อยบาทค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสองค่ะรายการนี้นะคะเป็นจอบเล็กของหลวงพ่อเงินบางคลานพิจิตรเช่นกันนะคะเป็นองค์หล่อโบราณเหรียญหล่อโบราณนะคะจอบเล็กค่ะปล่อยเลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะท่านใดสนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆรายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะองค์สวยจริงๆเลยนะคะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบสามค่ะรายการนี้ขอปล่อยคู่ให้กับพี่ๆที่สนใจเลยนะคะเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยค่ะพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะวัดชัยโยวรวิหารนะคะมาพร้อมรุ่นฉลองเรือนไทยนะคะของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามชัยนาทค่ะวันนี้ขออนุญาตปล่อยคู่ให้เลยนะคะพี่ๆท่านใดรับคู่นี้ปล่อยให้เลยห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะพี่คู่นี้นะคะเกศชัยโยนะคะพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะแล้วก็ของหลวงพ่อกวยค่ะนี่ค่ะพี่ได้รับไปสององค์เลยนะคะปล่อยคู่ให้ค่ะห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะนี่ค่ะพิมพ์ฐานเจ็ดชั้นนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์เนื้อหามวลสารดีนะคะพี่นี่ค่ะพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะลายเส้นนี้ผิวแตกตามธรรมชาติเลยนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีหักซ่อมนะคะคู่นี้ปล่อยให้ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะมาดูด้านหลังกันนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังหลวงพ่อกวยนะคะก็เป็นยันอักขระหลวงพ่อกวยชุตินุทาโรนะคะคู่นี้ท่านได้รับปล่อยให้เลยห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์หนูขึ้นไว้ให้ด้านบนค่ะ ค่ะมากันต่อเลยนะคะที่หมายเลขสิบสี่ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะเนื้อทองแดงค่ะพี่ๆหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะนี่ค่ะเนื้อทองแดงนะคะได้รับเหรียญไม่พอองค์นี้พร้อมเลี่ยมค่ะปล่อยให้เลยนะคะสี่ร้อยบาทค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะด้านหลังเป็นหลังยันสี่นะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมสี่ร้อยบาทค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนนะคะของหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดค่ะและหลวงปู่ทิมนะคะเรียกกันว่าเป็นเหรียญพุทธคุณซ้อนเนื้อทองแดงรมดำนะคะมาพร้อมเลี่ยมจับขอบเงินเก่านะคะด้านหน้าเปิดโชว์องค์เนื้อพระค่ะพี่ๆด้านหลังนะคะ นี่ค่ะเป็นเหรียญปีศูนย์เก้านะคะท่านใดรับองค์นี้ปล่อยให้เลยสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบหกค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญเซียนตูนะคะพี่ๆรุ่นเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะนี่ค่ะ กรอบนะคะมาพร้อมเลี่ยมนะคะอักขระคำว่าทวดนะพี่ท่านใดนะคะอยากห้อยบูชาหลวงพ่อทวดสวยๆสักเหรียญนะคะพี่ๆรับองค์นี้ไปพิจารณากันได้นะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี่ยมหรือเสียค่าเลี่ยมที่ไหนเลยนะคะพระครูพิสัยโสพลหลวงปู่ทิมค่ะปล่อยให้เลยนะคะองค์นี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเจ็ดค่ะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดเตารีดนะคะพี่ๆเนื้อโลหะเนื้อทองแดงนะคะมีคราบขี้เบ้าคราบสนิมแดงนะคะพี่ๆนี่ค่ะ หน้าตาท่านชัดนะคะหลวงพ่อทวดวัดช้างให้เป็นพิมพ์เตารีดนะคะ ปล่อยให้เลยนะคะองค์นี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบแปดค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญทรงหยดน้ำของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะพี่ๆเนื้อทองแดงนะคะเหรียญรุ่นนี้นะคะ นิยมเก็บกันด้วยนะคะเป็นเหรียญทรงหยดน้ำหากันยากนะคะท่านใดสายหลวงปู่ทิมลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะนี่ค่ะหน้าตาองค์พระท่านชัดนะคะเป็นรูปหลวงปู่ทิมครึ่งองค์นะคะพี่ๆนะคะทรงหยดน้ำปล่อยให้เลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบลายไทยลงยาที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่ผ่านนะคะพี่ๆหาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนยากแล้วนะคะตัดสินใจกันให้ไวให้ทันกันนะคะจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ๆมากันต่อค่ะที่หมายเลขสิบเก้าค่ะรายการนี้นะคะขออนุญาตปล่อยคู่ให้เช่นกันค่ะพี่ๆจะได้รับนะคะพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมและพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีค่ะคู่นี้ปล่อยให้เลยนะคะห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะพี่พิมพ์ฐานแซมนะคะและพิมพ์เจดีค่ะขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ องค์สวยนะคะพี่ๆเนื้อหามวลสารดีนะคะ ไม่มีหักซ่อมนะคะพี่ๆอยู่ในกล่องนะคะพิมพ์ฐานแซมและพิมพ์เจดีคู่นี้นะคะท่านใดรับปล่อยให้เลยห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะห้าร้อยบาทนะคะ นี่ค่ะเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะวันนี้ขอปล่อยแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาที่อยู่รับชมกันมานะคะทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าในวันนี้ค่ะท่านใดอยู่รับชมนะคะถือว่าโชคดีมากๆค่ะพี่หมายเลขสิบเก้านะคะสององค์นะคะคู่นี้นะคะคู่นี้ที่ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขที่ยี่สิบค่ะรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นตะกรุดนะคะ องค์นี้น่าจะเป็นตะกรุดของหลวงปู่ศุกร์นะคะพี่ไม่แน่ใจเช่นกันนะคะนี่ค่ะไม่ทราบที่นะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำแล้วก็หูห่วงสองหูห่วงแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านใดรับตะกรุดดอกนี้วันนี้ปล่อยพิเศษให้เลยนะคะ ดอกนี้นะคะพิเศษให้เลยสามร้อยห้าสิบบาทค่ะ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะคะพี่ๆดอกยาวมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะเป็นตะกรุดนะคะมียันเก้าช่องเลยนะคะพี่ยันเก้าช่องเลยนะคะสามร้อยห้าสิบบาทค่ะมากันต่อค่ะที่หมายเลขยี่สิบสองค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปล่อยคู่ตะกรุดนี้ให้เลยนะคะพี่เป็นตะกรุดนะคะของหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะแล้วก็เป็นตะกรุดของหลวงปู่ทิมค่ะเป็นตะกรุดนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะ นี่ค่ะปล่อยคู่นี้พี่ๆท่านได้รับคู่นี้ปล่อยให้เลยห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะเป็นตะกรุดของหลวงปู่โตและหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆท่านใดสาเครื่องรางเก็บได้เก็บได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะคู่นี้ปล่อยเลยให้เลยห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องปัญญาหากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วท่านสนใจศรัทธาอยากเช่าบูชารายการไหนให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะหนูเขียนหมายเลขกำกับใต้อุ้มพระชัดเจนนะคะแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปในวันนี้น้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะพี่ๆ แบ่งปันกันไปนะคะให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญาเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูพระบ้านดีๆรายการดีๆมาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมกันอีกนะคะนี่ค่ะท่านใดมีบ้านเขียวสามารถ แอด ไอ ดี เข้ามาได้เลยนะคะพี่หนูจะส่งคลิปให้ชมทุกๆวันนะคะท่านจะได้ไม่พลาดพระบ้านรายการดีๆใน อี พี ต่อๆไปค่ะโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ